พ่อค้าคะ ขายแตงโมให้ฉันครึ่งลูกได้ไหมคะ
ไม่ได้ ถ้ามึงไม่มีเงิน ก็อย่ามายืนเกะกะร้านกูออกไป
พี่คะ เราหารครึ่งกันได้ไหมคะ ลูกสาวฉันป่วยแล้วเขาอยากกินแตงโม แต่เงินฉันมีแค่นี้อะค่ะ หารกันนะคะ
เอ๊ะสงสัยเกลือหมดแล้วเนี่ย ลูกเอกไปซื้อเกลือให้แม่หน่อยจ้า
ได้ครับแม่อย่างอื่นต้องการอะไรอีกไหมครับ
ไม่มีอะไรแล้วรีบไปรีบกลับนะ
ครับแม่
เลือกเลยนะครับสดทั้งนั้นเลย
พ่อค้าคะ ขายแตงโมให้ฉันครึ่งลูกได้ไหมคะ
ไม่ได้ ถ้ามึงไม่มีเงิน ก็อย่ามายืนเกะกะร้านกูออกไป
พี่คะ เราหารครึ่งกันได้ไหมคะ ลูกสาวฉันป่วยแล้วเขาอยากกินแตงโม แต่เงินฉันมีแค่นี้อะค่ะ หารกันนะคะ
อุ้ยเนื้อตัวสกปรกมาจับตัวฉันอีก พี่คะ ผลไม้เนี่ยยังจะขายอยู่ไหมทำไมปล่อยให้คนแบบนี้เข้าร้านเนี่ยรบกวนลูกค้าคนอื่นเนี่ยพี่รู้ตัวไหม ไม่เอาละ
ผมขอโทษครับ เออคุณ
ขายให้หนูเถอะนะคะ
ไม่ได้เห็นไหมเนี่ยลูกค้ากูหนีเลย กูบอกให้มึงไปกูไม่ขาย
หนูไม่ไป หนูขอร้องให้หนูเถอะ
ไป ไป
ไปแล้วค่ะไปแล้ว
ออกไป
แป๊บนึงครับพี่
ค่ะ
เออเดี๋ยวผมหารครึ่งกับพี่เองครับ
จริงเหรอคะ
อืมพี่ครับ ผมเอาแตงโมลูกนี้ครับ เดี๋ยวพี่แบ่งครึ่งให้หน่อยนะครับ
ครับ
ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
เออทั้งหมดร้อยหนึ่งครับ
สแกนจ่ายครับ
เนี่ยสแกนตรงนี้
เรียบร้อยครับ
โอเคครับพอแล้วครับ
ขอบคุณนะคะ นี่เงินค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
พ่อหนุ่มต้องให้เงินสิ พ่อหนุ่ม ขอบคุณนะคะ อีพ่อค้า อ่ะ แตงโมนี่กูคืน แล้วมึงก็เอาเงินมาให้กูแทน
ไม่ได้กูไม่รับคืน มึงจะหลอกคนแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน เลิกหลอกคนบนความเห็นใจของคนอื่นเขาสักที
เอ๊ะ เราก็ไม่ชอบกินแตงโม แม่เราก็ไม่กินแตงโม เอาไปให้พี่เขาดีกว่า
นิสัยหลอกลวงอย่างมึงอ่ะมันบาปนะมึงรู้ไหม มึงมีชีวิตไปนะมึงก็ไม่มีความสุขหรอก เมื่อมึงตายไปมึงก็ต้องไปชดใช้กรรมในนรก
กูหลอกอะไรเขา มันอยากให้กูเอง อ่ะแตงโมมึงเอากลับไป จากที่มึงต้องให้กูห้าสิบ ให้กูสี่สิบก็ได้อะมาเร็วๆกูจะไปละ
มึงไปเลยมึงหุบปาก
แตงโมลูกนี้ คงเปรี้ยวน่าดู
นิสัยหลอกลวงอย่างมึงนะ ต่อไปนี้อย่ามาเหยียบร้านกูอีก
อีบ้าไอ้สวยมึงคิดว่ากูอยากมาเหรอไปก็ไปเว้ยทุย